บทกวีชื่อว่า คารวะ อังคาร กัลยาณพงศ์ โลกนี้มิอยู่ด้วยมณีเดียวนา โลกนี้มิอยู่ด้วยมณีเดียวนา แต่หมื่นมณีบ่มีจรัสซ่า มิเทียบจิตรกรกวี มณีเอก มณีจักรวาลมิร้าง โลกรู้ ทุกจินตนา ข้าพเจ้าจึงวักทะเลเทใส่จาน ข้าพเจ้าจึงวักทะเลเทใส่จานดื่มกินจิตวิญญาณดินและฟ้า แด่อังคารกัลยาณพงศ์ แทนศรัทธา วาดกนกร่ายโครงมาคารวะครู จะเกิดอีกกี่ชาติอีกกี่ฟ้า จะเกิดอีกกี่ชาติอีกกี่ฟ้าทั้งหัวใจยังปรารถนาเพื่อมาสู่ ศิลปะ มนุษยชาติได้เรียนรู้ คิดเห็นเป็นอยู่คู่สัจธรรม แม้นชีวิตอาจหายไปครึ่งหนึ่งแม้นชีวิตอาจหายไปครึ่งหนึ่งแต่ส่วนที่เหลือยังตราตรึงวันยังค่ำ แม้นเสียเจ้า เสียใจเป็นประจำ คำยังคิดฝากคำทุกคำไว้ เพราะคำครูทุกคำให้ย้ำคิด กวีนิพนธ์คือชีวิตอุทิศให้ กวีนิพนธ์คือทั้งหมดของหัวใจและทั้งหมดยิ่งใหญ่กว่านิพพาน คารวะอังคารกัลยาณพงศ์ ปณิธานกวีเสริมส่งวัฏสงสาร จึงแด่โลกด้วยบทกวีแด่จักรวาล จานโลกด้วยอหังการ จิตรกรกวี วันนี้ผ่านหนึ่งร้อยปีวันเวลา วันนี้ผ่านหนึ่งร้อยปีวันเวลา ไม่ลบเลือนคุณค่าศักดิ์และสี จักรวาลประดับล่า หนึ่งเดียวมณี จรัสแสงทุกถิ่นที่ ประจักษ์ตา ข้าพเจ้าจึงวักทะเลเทใส่จานข้าพเจ้าจึงวักทะเลเทใส่จาน สืบปณิธาน กวีฟ้า แด่อังคารกัลยาณพงศ์ผ่านวันเวลา หนึ่งร้อยปี เต็มคุณค่า เต็มจินตนาการ แด่อังคารกัลยาณพงศ์เหนือกาลเวลา แด่จิตวิญญาณ เต็มคุณค่า อยู่นิรันดร์กาล ขอบคุณมากครับ